กลุ่มไหนมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้บ้าง สวัสดีค่ะ ช่องสไตล์อีแม่นะคะ ในช่วงสไตล์อีแม่นิวส์วันนี้อีแม่อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาเพื่อประชาชนนะคะ และเช่นเคยก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาในคลิปข่าวทั้งหมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสไตล์อีแม่ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลังเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 เพิ่มอีก 16 ล้านสิทธิ์ เผยมาตรการทั้งหมดครอบคลุม 31 ล้านคน โครงการคนละครึ่งเฟส 3 โดยกลุ่มเป้าหมายจำนวน 31 ล้านคน แบ่งเป็นผู้ที่เคยใช้สิทธิ์ในโครงการเฟส 1 และเฟส 2 แล้วจำนวน 15 ล้านคน ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ โดยกระทรวงการคลังจะเปิดให้ผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ได้ลงทะเบียนเพิ่มอีก 16 ล้านสิทธิ์ สำหรับช่วงวันและเวลาที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่นะคะ จะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้ ทั้งนี้คนละครึ่งเฟส 3 จะต้องรอโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ให้สิ้นสุดโครงการในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ก่อนนะคะ ส่วนโครงการเราชนะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ เนื่องจากเป็นการขยายวงเงินให้กับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์รายเดิม ที่เคยได้รับ 7,000 บาทไปแล้วจำนวน 32.8 ล้านคน อันนี้ข้อมูลจากกระทรวงการคลังณวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา เงินจะเข้างวดแรกนะคะ ในวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคมจำนวน 1,000 บาท และจะเข้าอีก 1 งวดในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ค่ะ มาที่ม.33 เรารักกันนะคะ การจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนม.33 ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องค่ะ ที่รอบแรกได้รับไปแล้ว 4,000 บาทนะคะ จะสิ้นสุดในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ รอบ 2 จึงเป็นการขยายวงเงินเพิ่มอีก 2,000 บาท จ่ายเพิ่มสัปดาห์ละ 1,000 บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ เนื่องจากมีข้อมูลอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้ว เงินจะเข้างวดแรกในวันที่ 20 พฤษภาคม และเข้าอีก 1,000 บาทในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ด้วยรักและห่วงใยจากช่องสไตล์อีแม่ ใส่แมสเว้นระยะห่าง ล้างมือ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ